นางไปพุ่นแล้ว
<laughs> สิย่างไปแล้ววันนี้ <laughs> โอ้โห หูขาด ป๋าเจ๊าะหูขาดเลยครับ มารอบนี้ แม่ว่าจะมาดูการสาดโคลนมันๆซะหน่อยแต่ว่าพังก่อนครับ <laughs>
ไปว่าได้หรอก
หูด้านซ้ายครับของไอตัวปุกกี รถขุดคู่ใจของป๋าเจ๊าะ SANY SY215C ครับ ขาดครับ ขาดแล้วก็เดินหิ้วมาจากฝั่งตรงข้ามด้วยครับ
คนขับไปเจอมากแล้ว
ฮะ
คนขับไปเจอ
คนขับแทรกเตอร์ไหมเจ๊
เออของแท้เลยมัน ของแท้
โอ้แทรกเตอร์นู่นแทรกเตอร์อยู่นู่น พี่เชิงเราจะไปใส่เนี่ย
อยู่ดีละไปบ่ฮอดดอกเรื่องนี้ไปดอก
ว่า โอ้เอาขี้ตมขึ้นมาใส่หลุมนี่
โอ้ เดี๋ยวใส่อันนี้ไปก่อน ตอนนี้ ตรงนี้ละคน
สลักอยู่ใส่ละป๋าเจ๊าะ
ไปอยู่
เดี๋ยวว่าเป็นสลักหลุดหายน้ำ
อยู่
<laughs>
ยางไปหมดละ
ย่างไปแคมนะ
ยางไปพุ่นแล้วไปพุ่นแล้ว
แคมมองภาคคุณนะ ไป หิวไปครับ ป๋าเจ๊าะ ทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างครับ ก็อย่างว่าแหละรถใช้งาน ทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอ หิ้วไปเคมครับ หน้างานที่กุดแคนบ้านขวาวตำบลบะเขียบคูเมืองบุรีรัมย์ เดินไปเคมครับ ไปเคมปุ้งกีก่อน ทรงนี้ไปต่อไม่ไหวครับ ต้องเดินกลับไปที่ บริเวณแคมป์ที่พัก กิโลนึงครับ เดินไปป๋าเจ๊าะ ไปแบบตรงเตงนั่นแหละครับ จุดนี้ก็จะเหลือแต่ พี่เชิงสุดหล่อของเรา นะครับ โกเบโก้ SK 200 ของทีมงานฟ้าบันดาล สาดขึ้นมาครับ นานๆก็จะแวบมาไม่ได้มาทุกวันนะครับ สำหรับทีมงานฟ้าบันดาลเนี่ยช่วงนี้ก็ เดี๋ยวไปโผล่ตรงนั้นทีตรงนี้ทีนะฮะต้องขออภัยนะครับสำหรับ ท่านที่ติดตามมาอย่างต่อเนื่องสำหรับ แฟนพันธุ์แท้ของฟ้าบันดาลก่อสร้าง ก็ดูกันหลากหลายบรรยากาศครับหลายๆทีมงานเขาเป็นยังไงกัน แต่ว่าที่นี่ รับประกันเรื่องความมันโหด ฮา เมื่อกี้ก็เอาละรวมกันเลยโหด ป๋าเจาะ ล่อซะ หูปุ้งกีขาดเลยครับห้อยตรงเตงเดินข้ามฟากมา ถอยขึ้นฝั่งครับ ตัวนี้ก็เป็นโคลนผสมดินแหละเหนียวเหนียวแล้ว เขาโยนกันไว้หลายวันแล้ว จุดนี้ก็คือจุดสิ้นสุดของหน้างานครับเนี่ย คันดินขาวๆนี่แหละ คือจุดสิ้นสุด โซนนี้แหละครับจะได้ใช้รถบรรทุกวิ่งออกก่อน เมื่อน้ำแห้ง ตอนนี้เขามีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำ อยู่ที่บริเวณจุดคันบล็อกน้ำตรงกลางนะครับตรงที่คันแตกนั่นแหละ นี่คือจุดสิ้นสุด จุดเริ่มต้นก็นู่นแหละ ป๋าเจาะเดินไปอยู่นู่นแหละกิโลนึง ตรงนี้พี่เชิงก็รับหน้าที่อยู่คนเดียวครับ ส่วนรถแทรกเตอร์ครับอยู่ข้างในป๋าเจาะบอกว่ามีคนขับใหม่เข้ามา เห็นเอา เครื่องฉีดน้ำ จะไปล้างหม้อน้ำ เพราะว่าโคลนเนี่ยเขาไปอัดทำให้ความร้อนขึ้น เครื่องฉีดน้ำ แบบ พกพาแล้วก็เป็นเครื่องฉีดยานั่นแหละครับเครื่องฉีดยาพวกเครื่อง เอามาใส่น้ำแล้วก็พ่น ล้างตามรังผึ้งของ หม้อน้ำ รถแทรกเตอร์ ก็จะปลุกคุณปู่ขึ้นมาสู้อีกครั้งหนึ่ง เป็นคนขับใหม่ครับ ตอนที่ ไปหน้างานบ้านหนองใหญ่นั้น ฝั่งนี้เขาลงไปปิดน้ำฝั่งตรงข้าม น้ำมูลไหลเข้าเอาแทรกเตอร์ลงไปด้วยแล้วแทรกเตอร์ก็ไปติดโลมอยู่ ก็เพิ่งจะดึงขึ้นเมื่อไม่กี่วันนี่แหละครับ ติดอยู่นานเลย ประมาณครึ่งเดือนได้ โอ้ หลุมนะหลุมพี่เชิง ถ้าจำไม่ผิด พี่เชิงนี่ก็น่าจะสังกัดอยู่ใน ทีมงาน พระธาตุเมืองแคนครับ ที่อำเภอแคนดงบุรีรัมย์นี่แหละครับ ในช่วงหน้าฝน งาน บริการเรื่องของ งานดิน นะครับของชาวบ้าน ก็จะ ไม่ค่อยจะ เต็มระบบเท่าไหร่ ก็ผีกตัวมา รับจอบกับฟ้าบันดาล หรือไม่ก็จะอยู่ไปนานๆเลย เล่นโคลนแล้ว ป๋าเจาะไปเคม พี่เชิง เล่นโคลนอยู่ตรงนี้จุดสิ้นสุด ส่วนรถแทรกเตอร์ นะเจ้าแคท D5 อยู่ฝั่งตรงข้าม ก็ มีการ ล้างหม้อน้ำ ก็ถือเป็นการเคมระบบอีกอย่างหนึ่ง คนขับใหม่ไม่รู้ชื่ออะไรนะครับก็ยินดีต้อนรับด้วย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความโหดความมันความฮา เพราะนี่คือทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง ชื่อนี้ ฝีมือล้วนๆครับไม่ได้มาเพราะโชคช่วยครับ และอีก2คันนะครับ ที่เขาไม่ได้อยู่จุดนี้ เขาก็อยู่ ตรงกลางเลยตรงคันบล็อกน้ำเลยตรงคันแตก ท่านเปากับพี่ต้นนะครับ ก็เป็นภารกิจสาดโคลนกันเดี๋ยวผมจะพาไปดู ช่วงหน้า ช่วงนี้ก็ พักกันไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปดูท่านเปากับพี่ต้นกัน เขาสาดโคลนกันยังไง ทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง ไม่เคยทำให้ผิดหวังอยู่แล้ว เจอกันใหม่ครับผม ให้กำลังใจทีมงานลุยงานกันต่อไป แล้วก็ขอให้น้ำแห้งไวๆครับ สายบรรทุก เตรียมตัวครับ หนึ่งในนั้นก็จะมี เจ้ายอดขุนทรัพย์เจ้ายอดอัศวินของตีเล็กแน่นอน รอติดตามครับ เจอกันใหม่สวัสดีครับ